สวัสดีค่ะ พามาชม ฝูงวัวไทยกระโดนนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ตอนนี้เรียกว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ อยู่บ้านสวายนะคะ แถวแถวลงโม่หินนะคะ มาเจอก็เลย อดใจไม่ไหวนะคะ ถ่ายมาฝากท่านผู้ชมนะคะเนี่ยค่ะ เป็นวัวไทยกระโดน ร้อยเลยนะคะ พื้นบ้านเราเลยนะคะ ฝูงใหญ่มากน่าจะประมาณ ร้อยเกือบสองร้อยตัวได้นะคะเนี่ยค่ะ อยู่ฟากนู้นด้วยนะคะ โอ้โหเนี่ยค่ะ เลี้ยงไล่ทุ่งแบบนี้เลยนะคะ เลี้ยงไล่ทุ่งแบบนี้ อ่าเดี๋ยวน่าจะ แต่ว่าตรงนี้พื้นที่บริเวณบ้านสวายนะคะ จากที่มาแล้วไม่มีฝนสักเม็ดเลยนะคะ ไม่มีฝนลงเลย ก็สงสารวัวเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ ความแห้งแล้งนะคะ ก็ ดีกว่าอยู่คอกเนาะ เจ้าของก็น่าจะปล่อยออกมากินตาม บริบทแบบนี้นะคะ ก็กินฟางบ้างกินหญ้าตามธรรมชาติบ้างนะคะ เนี่ยค่ะโอ้โหเยอะมากๆนะคะนู่นค่ะท่านผู้ชม อ่าจะเคยเห็นแต่บริเวณแถวโคราชแถว ภาคกลางนะคะ ที่เขาเลี้ยงไล่ทุ่งหลายๆร้อยตัวนะคะ ตอนนี้มาเจอที่จังหวัดสุรินทร์แล้วนะคะตำบลสวายนะคะ อ่า หมู่บ้านสวายใกล้ๆโรงโม่หินนะคะเนี่ยค่ะ มีแต่ตัวอ้วนๆนะคะท่านผู้ชม ถ้าลักษณะประมาณนี้ไม่ได้ผอมนะคะวัวไทย พื้นบ้านเรานะคะ กำลังสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝูงใหญ่มากๆนะคะ ก็น่าจะมีการผสมกันในในฝูงนะคะ ใช้วิธีการผสมในฝูง เพราะว่าดูลักษณะน่าจะมีชาโลเล่ติดมาบ้าง น่าจะมีฝูงอื่นเข้ามาด้วยนะคะ น่าจะผสมกันแบบนี้นะคะ โหท่านผู้ชมดูนะคะ สุดลูกหูลูกตานะคะ เยอะมากๆนะคะ มีบราหมันมาด้วยนะคะ แต่ส่วนมากเป็นไทยพื้นเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เนี่ยค่ะ โอ้เลี้ยงได้ยังไงเนี่ย ฝูงเยอะขนาดนี้นะคะ เจ้าของน่าจะ อยู่บริเวณใกล้ๆนี้นะคะ ถ้าเลี้ยงวัวไทยกระโดนก็คือเขาจะมี หัวหน้าฝูงนะคะ หัวหน้าฝูงซึ่งถ้า คุมหัวหน้าฝูงอยู่ เจ้าของก็สบายนะคะ ฝูง วิธีการเลี้ยงไทยกระโดนเนี่ย คือเขาจะรู้เวลา รู้เวลาว่าเวลานี้ต้องอยู่ตรงไหน เวลานี้ต้องไปตรงไหน แล้วเวลาไหนต้องไปกินน้ำ เขาก็จะมีเวลาแล้วหัวหน้าจ่าฝูงเขาจะเป็นตัวนำนะคะ เพราะว่า ทางช่องเนี่ยเคยเลี้ยงวัวไทยกระโดนนะคะ หลายๆหลายสิบตัวมาก่อนนะคะ โอ้ท่านผู้ชมดูนะคะ แล้วก็ดูลักษณะบริบทของ หญ้าธรรมชาติที่ขึ้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีฝนเลย แล้วก็บริบทของพื้นที่ของเขาจะเป็นหินซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นโซนทางภูเขานะคะ แล้วก็เป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นโขดหินเยอะนะคะ ดังนั้นบริเวณพื้นที่ตรงนี้จงเป็นอุตสาหกรรมโรงโม่หินนะคะ แต่เลี้ยงวัวเจ้าของเลี้ยงวัวได้ดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ยังหาเจ้าของไม่เจอนะคะ พอดีผ่านมานะคะ ผ่านมาทางทางนี้ก็เลยเห็นมามาแบบ มองมาแล้วขาวเต็มท้องทุ่งนาก็เลย มาเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ เนี่ยค่ะ บางตัวบางกลุ่มก็เข้าเข้าร่มนะคะ โอ้ท่านผู้ชมมีแต่ตัวสวยๆนะคะ ลักษณะวัวขนาดนี้นะคะ วัวไทยกระโดนรูปร่างลักษณะประมาณนี้ นี่แหละคือคือ คือข้อดีข้อเด่นของวัวไทยกระโดนไทยพื้นบ้านนะคะ หากินเก่งหากินง่ายแล้วก็ปรับสภาพได้กับทุก ทุกฤดูกาลนะคะ ไม่ว่าจะฝนไม่ว่าจะหนาวไม่ว่าจะแล้งเนี่ยค่ะ ทนแดดทนร้อนนะคะ ทนฝนนะคะ เนี่ยค่ะว่าไงลูก เนี่ยนะคะ ดูอ้วนอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ ไม่มีโครงนะคะ เนี่ยก็คือลักษณะของวัวไทยกระโดนไทยพื้นบ้านเราเลยนะคะ เลี้ยงได้ดีมากๆเลยนะคะ แสดงว่าเจ้าของใส่ใจดีมากๆเลยเนี่ยค่ะ บางตัวก็เข้าร่มแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินชมไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่าเจ้าตัวนี้มีกระดิ่งด้วยเอาจ่าฝูงหรือเปล่าเราเนี่ย จ่าฝูงไหมคะ จ่าฝูงเหรอ จ่าฝูงเหรอเราอ่ะอ๋อจ่าฝูงเหรอคะ จ่าฝูงไหม อ่าบางตัวก็ใส่กระดิ่งไว้นะคะพอดี ถ้าเป็นบางคอกเนี่ยเขาก็จะยึดว่าทุกตัวต้องมีสายสะพายต้องมีกระดิ่งนะคะ แต่อันนี้ เยอะมากๆไม่น่าจะกระดิ่งไม่น่าจะสายสะพายไหวแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเพิ่งคลอดตัวเล็กก็มีนะคะ เจ้าตัวน้อย เนี่ยค่ะหากินอ่า ใบไม้ใบอะไรกินหมดเลยนะคะ นู่นฝูงหนึ่งมาแล้วนู่นเจ้าของนะคะเจ้าของก็ต้อนมาอีกกลุ่มหนึ่ง โอ้มีแต่ตัวสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวพาเดินชมเรื่อยๆเลยนะคะนู่นค่ะฝั่งนู้นก็มีอีกนะคะ น่าจะใช้ประมาณสัก สามคนเป็นอย่างต่ำนะคะถ้าเลี้ยงฝูงหนึ่งนะคะเพราะว่าช่วงหน้านี้ก็เขาจะมีชาวบ้านเขาก็จะมีทำนาปรังด้วยนะคะถ้าหนึ่งคนเนี่ยไม่ไหวแน่นอนนะคะต่อให้มีจ่าฝูงที่รู้จัก เวลารู้จัก ว่าจะต้องไปตรงไหนอะไรยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้เดี๋ยวพาไปชมกลุ่มนั้นก่อนนะคะ เนี่ยค่ะน่าจะถึงเวลาใกล้ใกล้ต้องพาไปกินน้ำแล้วนะคะเจ้าของก็ต้อนต้อนมาให้เข้าฝูงใหญ่นะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมเดินชม ถ่ายให้ดูกันแบบ เรียวๆเลยนะคะ สดๆเลย เนี่ยค่ะ โหเลี้ยงได้ยังไงเยอะขนาดนี้แล้วแบบวัวมีแต่ตัวแบบสมบูรณ์นะคะ ถ้าลักษณะแบบนี้ดีกว่าวัวบางบางบางคอกที่ผูกจนลืมแล้วแบบผอมแห้ง ผอมโซเลยนะคะ ซึ่งวัวไทยกระโดนเนี่ยต่อให้ไม่มีหญ้านะคะท่านผู้ชมฟางที่อยู่ตามพื้นเนี่ยเขาก็กินนะคะ เนี่ยค่ะ บางตัวก็อาจจะมีในฝูงบางตัวที่ท่านผู้ชมเห็นอาจจะมีแซมแซมชาโลเล่หรือแซมแซมบรามันมาก็อาจจะเป็นฝูงอื่นเข้ามานะคะแล้วก็มาผสมกันในฝูงนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมคือข้อดี ของ ไทยพื้นบ้านเนี่ย บอกเลยว่าถ้าคนเลี้ยงเข้าใจแล้วก็รู้ว่า ลักษณะนิสัยของไทยพื้นบ้านเป็นยังไง จะเลี้ยงได้ดีแล้วก็เลี้ยงได้อย่างง่ายเลยนะคะนี่ค่ะเจ้าของไล่มาต้อนมาแล้วก็เนี่ยค่ะเดินไปนู่นแล้วน่าจะไปเอารถหรือไปตรงไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ยค่ะเขาก็จะกินเห็นไหมคะท่านผู้ชม ฟางที่อยู่ตามพื้นแบบนี้ ก็กินทั้งหมดเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นวัวที่คอกที่ขังคอกตลอดหรือเป็นวัว วัวพันธุ์ ลูกผสมเนี่ย ตามพื้นแบบนี้ไม่กินแน่นอนนะคะไม่กินแน่นอน เนี่ย ดูนะคะความ ความโดดเด่นของลักษณะพันธุ์ไทยพื้นเมืองนะคะถ้าค่ะวัวตกต่ำแบบนี้ เลี้ยงวัวแบบนี้ดีกว่าค่ะนะคะเราไม่ยุ่งยากด้วยนะคะไม่ยุ่งยากแล้วก็ ต่อให้วัวตัวถูกๆขนาดไหนเราก็ได้กำไรค่ะ เพราะว่าเราออกมาเลี้ยงเนี่ยคนเลี้ยงก็ไม่จำเป็นต้องมานั่ง เดินตามทุกฝีก้าวนะคะไม่ต้องเลยนะคะก็ใช้วิธีการ นั่งดักเอาเป็นจุดๆแค่นั้นนะคะเนี่ยค่ะ น่าจะ ได้เวลาลงไป กินน้ำแล้วนะคะ อาจจะมีบ่อน้ำที่เป็นบ่อน้ำสาธารณะ นะคะ คือ สิ่งอื่นใดต่อให้เขาไม่มีหญ้าไม่มีอะไรกินที่เพียงพอเนี่ยอย่าให้ขาดน้ำนะคะแสดงว่าวัวเจ้าเนี้ย วัวคอกเนี้ยให้ความสำคัญแล้วก็ให้วัวกินน้ำ กินน้ำได้ได้ได้ ตามความต้องการของเขานะคะวัวถึง มีลักษณะผิวพรรณแล้วก็ สมบูรณ์แบบนี้นะคะ เพราะว่า หลายๆท่านอาจจะจะเคยเห็นนะคะวัวที่ ขาดน้ำก็คือกินวันละหนึ่งครั้งอย่างเงี้ย ลักษณะผิวพรรณแล้วก็ความสมบูรณ์เนี่ยจะแตกต่างจากวัวที่ได้กินน้ำตามความต้องการของเขาเลยนะคะ ผิวพรรณเรื่องของความสมบูรณ์ต่างๆนะคะ ตอนนี้ไม่ได้สัมภาษณ์เจ้าของเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเจ้าของน่าจะ ไปดักรอที่บ่อน้ำแล้วแหละนะคะ ไล่ต้อนมาให้เข้าฝูงใหญ่แล้วก็น่าจะไปดักรอที่ด้านหน้าบริเวณด้านนู้นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตกลูกมาลูกก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะคะ ตัวสวยๆน่ารักเลยนะคะ ถ้าเป็นแต่ก่อนที่คอกนะคะ ก็จะใช้วิธีการตัวไหนที่ ที่ ไม่สมบูรณ์หน่อยก็ใช้วิธีการกรอกยานะคะ แต่ว่าวัวไทยพื้นบ้านแบบนี้เขาจะเน้นการกรอกยาแล้วก็ใช้สมุนไพรธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นถ้าถ่ายพยาธิเขาก็ใช้มะเกลือนะคะ มะเกลือแล้วก็พวกบอระเพ็ดต่างๆนะคะเขามีวิธีการของเขานะคะ คือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีวิธีการที่ เนื่องจากแต่ก่อนมันก็ไม่ได้มียาที่ทันสมัยแบบนี้นะคะ ไม่มียา ที่ใช้ กับวัวแบบนี้นะคะ ก็เขาก็จะใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านของเขาอะค่ะที่มีแล้วก็ สืบทอดกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดนะคะ ก็บอกต่อกันมาเขาก็ใช้กันมา โดยเฉพาะที่ที่บ้านแต่ก่อนเนี่ย ตอนสมัยเป็นเด็กๆเนี่ย คุณตาคุณยายเนี่ยก็จะบอกว่า เวลาไปเลี้ยงวัวเนี่ยพยายาม ดูนะเรื่องเห็บ เรื่องของอ่าแมลงวันพวกแมลงรบกวนต่างๆ ถ้าเป็น แต่ก่อน ถ้ามีแผลมีอะไรอย่างเงี้ยก็เอา เอาขี้เถ้าหรือเอาพวกน้ำมันก๊าซอะค่ะ อันนี้คือคือที่คุณปู่คุณตาคุณยายบอกคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายบอกเลยนะคะ ก็ก็ใส่จริงๆก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอันตรายหรือไม่เป็นอันตรายนะคะ แต่ว่าแผลวัวก็หายนะคะ เขาเรียกว่าภูมิปัญญาที่ที่ชาวบ้านเขาทำกันมาแล้วก็ได้ผลเขาก็ทำต่อๆกันมา แล้วก็บอกสู่ลูกสู่หลานนะคะ ทีนี้มันก็เลยไม่มีต้นทุนในการเลี้ยงนะคะคอกนี้เขาก็อาจจะใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านอ่าอาจจะเช่นเดียวกันเนี่ยค่ะเจ้าของ แต่ว่าน่าจะไม่ได้ไปสัมภาษณ์แล้วนะคะ หน้าเขาน่าจะต้อนวัวลงไปกินน้ำแล้วนะคะ ก็นำบริบทของวัวไทยกระโดนไทยพื้นบ้านฝูงใหญ่ๆประมาณสักสองร้อยตัวได้นะคะ ในที่นี้ ตรงบ้านสวายนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็นำมาฝากทุกท่านนะคะ ให้ได้ดูได้ชมกันนะคะ อันนี้เหนื่อยหอบหน่อยนะคะ <laughs> เดินตามวัวเนี่ยค่ะ ชมกันแบบ โอ้เนี่ยค่ะ สวยมากๆ ชอบมากๆเลยนะคะ บรรยากาศการเลี้ยงวัวแบบนี้นะคะ มันเป็นบรรยากาศที่ อ่า เราได้ได้ได้ดูวัวเรากินหญ้าได้ดูบริบทของเขานะคะ แล้วก็วัวได้ ได้ออกกำลังกายได้ได้ได้กินแบบนี้ก็มันมีความสุขนะคะ มาเลี้ยงวัวทั้งวันเนี่ยมันมีความสุขมากๆเลยนะคะ